มาแล้วเลขเด็ดจากแบมแบม GOT เซเว่น การันตีความปังหลังแฟนคลับถูกเกือบทุกงวด เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำด้อมเลยก็ว่าได้สำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบม GOT เซเว่น หากใครที่ตามหวยจากแบมแบมก็จะรู้เลยว่าตรงเกือบทุกงวดจนในตอนนี้มีแฟนคลับตั้งแฮชแท็กให้ว่าแบมแบมของขลังฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆหากไม่แม่นจริงเพราะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีแฟนคลับถูกหวยหลายงวดติดเพราะแบมแบมเลย ล่าสุดแบมแบมของขลังก็มีเลขเด็ดมาฝากกันอีกแล้วเพราะเมื่อไม่นานมานี้ยอดการกดตามอินสตาแกรมของแบมแบมทะลุ สิบเจ็ด ล้านเป็นที่เรียบร้อยงานนี้บอกเลยว่าแฟนๆก็ไม่พลาดทุ่มไม่อั้นสุดตัวไปเลยค่ะ